แปรงสีฟันซอลแอคทีฟกัมแคร์ เครื่องดื่มฉลาม
กลับเข้าสู่รายการชิงช้าสวรรค์เธียเตอร์ค่ะ กับช่วงนี้เลยชิงช้าสวรรค์คอนเทสต์ณโรงละครอักษราคิงพาวเวอร์แห่งนี้นะคะ ไม่มีการแข่งขันใดทั้งสิ้นค่ะ แต่ว่ามีแต่ความพิเศษมอบให้คุณผู้ชมค่ะ
ครับ
ความพิเศษนะคะมีชื่อตอนว่าชิงช้าซุปเปอร์ฮิตค่ะนั่นคือบทเพลงที่น้องๆนะคะนำมาร้องประกวดกันอยู่บ่อยๆนะคะเมื่อสักครู่ก็ผ่านไปแล้วนะคะจากน้อง
ค่ะ
Dew AF หรือว่าน้องดิวชุมพวงศึกษานี่เองนะคะกับบทเพลงที่มาเจอเจอแล้วได้ฟังกันบ่อยมากๆนะคะกับบทเพลงพระเทพของชาวไทยค่ะ
ค่ะ
ครับที่บอกว่าซุปเปอร์ฮิตเอ๊ะอ้าวอ้ออ้อว่าแล้วมันฮิตอย่างไร เดี๋ยวจะพอสังเขปที่ผมพอจะจำได้
ค่ะ
ด้วยมันสมองอันมีค่าผมใช้รอยหยักข้างขวาของผมเนี่ยเป็นผู้กำหนดว่าโรงเรียนไหนเอามาฮิตบ้าง
อย่างเมื่อสักครู่นะคะบทเพลงนี้ก็ฮิตแต่ว่าเพลงที่เราจะพูดถึงตอนนี้นะคะ
อ่า ฮิตยิ่งกว่า
ต้องบอกว่าโอ้โห มันฮิตฮิตไม่รู้เลิก
ฮิตฮิต ไม่ใช่ฮิตธรรมดาด้วย
อย่ายาวไปอย่ายาวไป
ฮิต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 
ฮิตไม่รู้เลิก
ครับผม
นะคะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนมัธยมด่านขุนทดนะครับไม่ว่าจะ
ก็ร้อง
อืม
เป็นเทพมิตรศึกษาจาก
มา
อ่าร้องอีกแล้ว
สุราษฎร์ธานีไม่ว่าจะเป็นหอพระจากเชียงใหม่
ใช่
ค่ะ
หรือจะเป็นศรีกระนวลวิทยาคมจากขอนแก่น
แล้วค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็นำมาขับร้องเช่นกันเป็นการประพันธ์เพลงของศิลปินแห่งชาติกรรมการในรายการของเราเนี่ยแหละครับ
ค่ะ
ค่ะ
ครูชลธีทานทองแล้วก็ต้นฉบับนั่นก็คือคุณบุษบาอธิษฐานร้องไว้
ค่ะ
แล้วต่อจากบุษบาก็มาเป็นคุณแมงปอชนทิชา
นั่นคือ แมงปอ
ค่ะ
นั่นคือบทเพลงนักรบนิรนามครับ
เอาละค่ะ อย่าให้เสียเวลาเลยค่ะ ไปพบกับน้อง Dew AF ชมพวงศึกษานะคะ กับบทเพลงนักรบนิรนามค่ะ
ถิ่นพงไพ่เขาท่องไปทุกเขตคานักรบนิรนามแห่งสยามเมืองยิ้มหลับกลางดินกินก็ไม่ค่อยอิ่มหน้าเปื้อนสนิมดินปืนและความตายก่อนไกลปืนทั้งเที่ยงคืนถึงเที่ยงวันหนาวร้อนช่างมันปล่อยสวรรค์จางหายขาดแฟนควงดวงมันดังเส้นได้ฉากสุดท้ายตายอย่างนิรนาม สนามชายแดนสุดแสนกันดารตำรวจทหารอสลูกพ่อสยามเล่นกีฬาฆ่าคนจนแทบทุกยามสนามสงครามเปรียบกับสนามโลกีเลือกที่ตายสมชาติชายเชื้อชาติชาญขุนเขาและลำธารดังสุสานลงพี ลูกผู้ชายตายไม่เคยเลือกที่ฝากจูบนี้ถึงหลุมศพนักรบนิรนาม ถิ่นพงภัยเขาท่องไปทุกเขตคานักรบนิรนามแห่งสยามเมืองยิ้มหลับกลางดินกินก็ไม่ค่อยอิ่มหน้าเปื้อนสนิมดินปืนและกลองทรายก่อนไกลปืนทั้งเที่ยงคืนถึงเที่ยงวันหนาวร้อนช่างมันปล่อยสวรรค์จางหายขาดแฟนควงดวงมันดังเส้นได้ฉากสุดท้ายตายอย่างนิรนาม สนามชายแดนสุดแสนกันดารตำรวจทหารอสลูกพ่อสยามเล่นกีฬาฆ่าคนจนแทบทุกยามสนามสงครามเปรียบกับสนามโลกีเลือกที่ตายสมชาติชายเชื้อชาติชาญขุนเขาและลำธารดังสุสานลงพี ลูกผู้ชายตายไม่เคยเลือกที่ฝากจูบนี้ถึงหลุมศพนักรบนิรนาม
โอ้โห นักรบนิรนาม โอ้โห
ค่ะ เขาเข้มแข็งเนอะทั้งแดนเซอร์ทั้งนักร้อง
โอ้ นี่บางคนนะเต้นลืมอ้วนเลยนะ
อ่า
สุดยอดเลยอ่ะ
ไอ้ยะ
ไหนไหนบอกเด็กใหม่ๆของจ่านกร้องไง
โอ้
เอ
โอ้โห
โห
อเขาทุ่มเต็มตัวเลย
ไม่คุณเลย น่ารักดีจริงๆเต้น
ค่ะ
เหมือน เหมือนมองเจอคู่แฝดตัวเองไง
<laughs>
โอ้ย
ไม่รู้
ทำไมอ่ะ
แดนเซอร์ หนูมองน้องคนนี้แล้วเหมือนหนูตอนเด็ก
<laughs> คนไหน
ๆคนที่สอง ดัง
คนนี้เหรอ
เหมือนเหมือนจริงๆ
เหรอ
ใช่
โอ
แต่ว่าคือว่าส้มปากปากเล็กกว่าน้องหน่อย
้
อ่
ท่านเองเออเหมื
ก็ก็
า
อน
ก็ใกล้กันในพิษณุโลกสุโขทัย
ใกล้กันเมืองเหนือ
อ่าก็มีโครงไปทางนั้นเลย
ค่ะถามน้องดิวหน่อยค่ะว่าเคยร้องเพลงนี้มาก่อนหรือเปล่าคะ
ค่ะ ไม่เคยเลยค่ะ
ครั้งแรก
ใช่ค่ะ
เขาทำได้ดีเลยล่ะ
โอ้ขอบคุณค่ะ
อ้าวแล้วถ้าเกิดอย่างนี้ไม่เคยร้องเพลงนี้เขาฮิตกันจะตายแล้วเพลงฮิตของตัวเองล่ะจ๊ะเพลงอะไรเอ่ย
เพลงฮิตเอ่อเป็นเพลงของ อ่าพี่ฝนธนาสุนทรค่ะ
ที่ร้องประจำ
มาหากันทีต้องมีของมาฝาก
เพลง อ๋อ
เพลงพ่อลบ
เพลงพ่อล็อกเออแล้ว
ใช่
ร้องนี่เป็นที่แรกเลย
ใช่ค่ะเป็นที่แรกที่ร้อง
บางคนร้องถิ่นหายเลยนะ
อ๋อ
ค่ะ
ไม่ได้ปกติแล้วจะเจอน้องดิวคือร้องเพลงช้า
หวานๆนะคะ
ใช่ค่ะ
เออส่วนตัวแล้วชอบช้าหรือเร็ว
ส่วนตัวเราชอบเพลงช้าค่ะ
หวานหวาน
ใช่ค่ะเพราะว่ารู้สึกว่าถ่ายทอดเพลงช้าได้ดีกว่าเพลงเร็ว
หน้าหวานด้วย
ใช่
แต่เมื่อกี้ก็ทำเพลงเร็วก็ได้ดีนะคะ
เนาะ น่ารักเลย
ติดตามผลงานของน้องดิวต่อไปนะคะขอขอบคุณน้องดิวด้วยค่ะสำหรับวันนี้ค่
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ
ขอบคุณ
ะ
ค่ะขอบคุณ
ครับ
ขอบใจค่ะลูกขา
ค่ะ
แดนเซอร์และก็นักดนตรีมากๆนะคะน้องๆจากโรงเรียนจ่านกร้องจากจังหวัดพิษณุโลกค่ะจะได้รับทุนการศึกษา สองหมื่น บาทจากผลิตภัณฑ์โรซ่าแล้วก็แปรงสีฟันเซ้าใหม่ด้วยค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณนะคะโรงละครอักษรา King Power นะคะที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้กับพวกเราค่ะความสุขสนานของรายการชิงช้าสวรรค์นะคะยังพิเศษเหมือนเดิมนะคะ
แน่นอนค่ะความพิเศษที่ไม่ซ้ำกันเลยนะคะ
ค่ะอาทิตย์หน้าค่ะมาลุ้นกันต่อนะคะว่าชื่อตอนนะคะและความพิเศษที่เราจะมอบให้เป็นของขวัญกับคุณผู้ชมนั้นจะเป็นอะไรวันนี้พวกเราทุกคนต้องขอลาไปก่อนนะคะพบกับชิงช้าสวรรค์เธียเตอร์ได้ใหม่เสาร์หน้าสี่โมงครึ่งทางโมเดิร์นไนน์ทีวีสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ และโรงเรียนที่ได้เป็น champ of the champ ได้แก่จานกร้องครับ
Of the Champ ปีที่สองนะคะได้แก่โรงเรียนจ่านกร้องค่ะ
Champ of the Champ ปีที่สามทุ่งเสลี่ยมชนะ
Champ of the Champ ปีที่สี่นะคะก็คือโรงเรียนอัมพวันวิทยาลัยค่ะ
Champ of the Champ ปีที่ห้าอุตรดิตถ์